เออ เอาแล้วเอาแล้ว
ค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะพบกับช่องรัชนี ชาแนล แล้วก็รัชนีมาแชร์นะคะ มาถึงปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเอ่ย
สาธุสาธุ โอ้ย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 หัวแตก รับ
เอ้ยนอนเนี่ยโอเค
ไม่บอกบอก
ถามเลขยังเราบอก
ฮะ
ถามเลขยัง
ถามแล้ว
ถามอะไรเนี่ยให้บอกไง
พูดภาษาอะไรไม่รู้ที่นี่
อืมภาษาพญานาคหรือเปล่า
มันหวังมาก็ได้ เอากระเป๋า
มาไม่ทันค่ะ พอมาถึงปุ๊บนอนเลย ไม่ได้ไม่ได้เอามีปากกาแล้วจะจดเลขหรือเปล่าออกแล้ว
โอ้ยไม่ได้ตัวเลขอยู่เลย
ลูกหลานก็บ่รู้เรื่องเลย เบ้าบ่หูเรื่อง
อืม
อืม
จำได้เพราะว่าปู่บอกอย่างมึง จำได้ไหมยาย
เพื่อหยัง
จำได้ไหมแม่
ไปวางไหน บ่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
บอกบอกเลยงานนี้
ไปหอดใจ ฮะ ลงหอด ลงหอดใจ หูเรื่องบ่ ไม่รู้ ถูกถูกถูก เอาเอาถูกไปจุด ถูกเจ้าอยู่ไหนก็ต้อง ว่าเราว่าปู่สิบอกกับบ่บอก ลูกหลานกับฟังบ่ฮู้ภาษานำ ว่าอีหยัง ไม่ถูกข่อยคือจังเก่งใส่ถูกจะเอาไปจุดไป มันเอาไปจุดหันไป ก็คักเนาะ
เนาะ เออนี่ไง แม่ก็จะจุดเลขทูบละนี่ก็จุดทูบละนี่ทูบตะเลข
ฮะ
นี่
ปักไว้กับลูกมะพร้าวนี่ก็ได้ครับ
เออแกจะจุดทูบละ
ตรงกลางเมื่อวานเมื่อวานนี่
ไปจุดมาก่อน
อ่ะเดี๋ยวเรารอลุ้นเลขทูบกับคุณแม่
จุดมาก่อนเด้อ
เอาเทียนไต
ท่านนี้นะคะ
ไตมาให้
ว่าจะได้ตัวไหนเออ เมื่อกี้นี้องค์ลง
จันบอก แต่อาสิบอกแค่สามตัวเนี่ยปูก็ได้
นี่ไงรอเลขทูบเดี๋ยวรอเลขทูบเพื่อจะได้จักสามตัว
อืมที่อยู่ในถ้ำก็เท่านึงแล้ว ตรงเอ่อที่ที่
นี่
ตา
ปูใหญ่เหรอ
ปู
อ๋อได้ทำอะไรจ้ะ
อยู่ในถ้ำที่แรกนะนะถ้ำที่องค์ขาวๆนาง
จ้ะ อืม
เกือบแล้ว ปูหยังน้อมาดูหัน
จะจุดธูป
ตัวนั่นกะ
ค่ะ
เสียบ ไปเสียบของเขาเสียบ ทุกคนเขาขอปู่นะ หมักแอปเปิ้ลนะ ดูยังไง เอาหมักแอปเปิ้ลนะ ปวดท้ายลูกหลานเด้อปู
อ่ะเราลุ้นเลขธูปกับคุณแม่ต่อ
มาแต่ไกล
โดนดันมาหาปูกับกอบแนวเดียวนี่ล่ะ
ตั้งอกตั้งใจมาดิ
มาจากไหนกันจ้ะน่ะ
มาจากเครื่องในจ้ะ
จังหวัด
อุบล
อุบลอ๋อ
นะ
<laughs> มาจากอุบลอุบล
ออกบ้านมาแต่ตีสาม หลงทางกับพวกนั่นในปูนเมื่อน้ำเมื่อทรงเด้อปูเลย
ใช่ ถ้า search จี พี เอส มาตำหนักเนี่ยลงแท้
ค่ะ
ต้อง search มาอำเภอนามนแล้วก็คอยมา มาต่อมาตำหนัก
ไฟมันจะไหม้ไหมเนี่ย
หาเพิ่นได้เดือนที่แล้ว
อืม รอบที่แล้วจุดธูป
แมนค่ะ
หลังหวยออกแกไม่ได้เจ็ดเจ็ดแปดเลขท้ายสามตัว
ออกมือจุดมือ
ออก
จุดมือหวยออกนั่น
จุดมือออก
อ๋อ
ล่ะแต่ว่ามันหาซื้อลอตเตอรี่บ่ได้
อ๋อถ้าได้ลอตเตอรี่ก็จะได้เลขท้ายสามตัวเนาะ
ที่จริงไปมาบักไก่เลยพูดไปฮอดพังโคนฮอดไสพูดแต่ว่าธูปนั่นบ่จุด
เจ็ดเจ็ดแปด เนี่ย
บาดมือแรกสิออกมาจุดอยู่เฮียน
อืม แต่ว่าจะเห็นกันเองไม่ <laughs> ไม่แพ้กัน
ไม่ได้ไปเลยเต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลยเจ็ดเจ็ดแปด
โอ้เจ็ดเจ็ดแปด สามตัวเนาะถ้าได้ลอตเตอรี่ก็
สามตัวไทย
พอเลขออกมาแล้วก็เอ้ยสลบ
ตลอด
จังว่ามาเที่ยวนี่จุดกับหนีเลยขอกับปูเลย
อืมโอเค
บอไปจุดบ้านแล้วขออยู่นี่จุดอยู่นี่
จะได้หาลอตเตอรี่ทัน
ค่ะ จุดแล้ว เรียบร้อยแล้วนั่นในกระถางนั่น
อืม
จังว่ากลับออกไปนี่ไปหา
อ่ะตัวเลขเริ่มออกมาแล้วแต่ยังไม่ค่อยชัดเลยว่าคือเลขอะไรเอ่ย จริงๆนี่ธูปเหมือนจะแตกเลยดูเถอะดูละ เอ๊ะมันจะแตกผ่ากลางไอ้ธูป เลขไม่ค่อยชัดเลย เฮ้ย เอฟ ซี มันธูปจะแตกเลยอะธูปแตกส่วนมากจะเขานะส่วนมากนะ ธูปแตกจริง
ถูกแก๊ส
น่าจะแตกอะ
อืมดีจัง
เอาก็ลูก
ข้างบนนั้นมันอุ้ยหลิบ
เดี๋ยวเห็นหนึ่ง
มันหลิบมาดูมาหลิบมาดูแต่มันจะแตกซะก่อน
เดี๋ยวเห็นหนึ่ง อืม
นี่ดูผ่านนี่ก็ได้นี่
เนี่ย
เออดู
เรียกให้เจ้าของมาดูก่อน
ดูผ่านโทรศัพท์นี่ก็ได้
บ่เห็นเดี๋ยวบ่เห็นเดี๋ยวเห็นบ่
เออมันมันจะแตกนะเนี่ย
เดี๋ยวเห็นตัวเลขบ่น่ะ
ดูผ่านโทรศัพท์นี่ก็ได้ครับ
เออ
บ่เห็น
เออ
เบิ่งดู
กลัวพอตัวสุดท้ายแล้วมันจะแตกโป๊ะลงมาน่ะ
มันจะพังเลยทายเห็นท่านรู้เจ้า
ดูเอาดูเอาดูเอาไว้ก่อนเจ้าของ
วันนั้นนี่เพิ่นตั้งกล้องแล้วท่านแท้
เนี่ยตั้งกล้องไว้เลยเด้
เบิ่งน้ำเพิ่นก็ได้แตกแล้วก็ได้ เดี๋ยวเบิ่งน้ำเพิ่น
นั่งบ่ได้นั่งให้กระดูกเลย
เห็นได้ได้แต่หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดบ่
แม่น
ข้างบนหนึ่งเหรอ
เดี๋ยวเห็นแต่หนึ่งเจ็ด
แล้วแต่สายตาเนาะ
อืม
มันแบบ
โทรศัพท์ก็ชัดชัดเนาะ
มันไม่ค่อยชัดอะ
อืมเสียงอ่ะย้อนเสียง
เห็นตัวไหนแม่เห็นตัวไหน
ไง
จะเป็นศูนย์หรือเป็นเก้าเนี่ย
เออ
หรือจะเป็นแปด
แปดไม่ใช่แปดต้องยาวหน่อยหรือไม่แน่
เอาไม่แน่มันหัวกลมๆมันเนี่ย
กูรถทูบแตกด้วยนั่นแถวนี้แตกผ่ากลางเลยอ่ะ
แต่ดูผ่านกล้องมันจะเป็นแปดหรอ
ดูกล้องนี่แหละ
ฉันว่าน่าจะแปดว่ะ คนอะไรไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันอันนี้
แม่เห็นเป็นเลขอะไร
แบบนี้
เอาละหลายๆคนลุ้นเก้า
บ่ไปใส่ดอก
จะเป็นเก้าหรือจะเป็นเลขอะไรเอ่ย
น่าจะเป็นแปด
เนาะโหมันแบบ
สองก็เนาะไม่สองไม่ใช่หรอกเนาะ
สอง
มันยักลงอะเนาะ
มีมีโอกาสเนาะเพราะมันมันวนไปข้างในเนาะ ไม่สอง
หรือข้างบนนี่ตีเป็นหนึ่งอะหนึ่งหนึ่ง
น่าจะแปดละมั้งแบบนี้
หนึ่งหนึ่งอะไรสักอย่าง
บอกยายอ้อยแปดบอก ว่ามันแปด
คิดว่าน่าจะ
คิดว่าน่าจะแปด
เออ เพราะว่าข้างบน
แปด
ตัวข้างเทิงคือบ่ชัด
เนาะ
ข้างบนมันอย่างไร
ตัวบนอ่ะ
มัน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 เฉียงเฉียงเนาะมันแบบเหมือน
อืม
เก้าหนึ่งแปด
จะแปด
อืม
เป็นเก้าหนึ่งแปดอ่ะ
น่ะ
อืม
ตรงกันคิดว่าอีกแล้ว
เอา เก้าเก้าหนึ่งแปด
คิดว่าหนึ่งกับบทแม่นทั้งดู
ศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปด
เอ้า
แล้วแต่
กำลังสิ
แล้วแต่ดวงของแต่ละคน
ถ้าเป็นเก้านี่เฮเลยนะเนาะ
ว่าสิว่าเป็นยังไง
แต่ข้างบนไม่ชัดเนาะ
นอนเลย
แปดนะชัด
แผนนี้ชัดอยู่เนาะ
ตัวที่ดูมัน
ลองมันจะแตกเอาโทรศัพท์มาถ่ายถ่ายถ่าย ถ่าย
คือว่าชัดวะ
ถ่ายข้างบนหน่อยไม่ต้องถ่ายผ่านกล้องถ่ายเอาถ่าย
หืมหืมเอาถ่ายให้หน่อย
เดี๋ยวมันจะแตกก่อน
อ่ะ ตัวสุดท้ายแปด
เอาขยายไม่ได้อีก
ชัดแจ๋ว
ได้ขยายบีบออกสิลูก
แล้วแต่สายตาเนาะตัวข้างบนไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่หนึ่ง
อ่ะ บีบขึ้นข้างบนนี้ ทำอย่างนี้
นี่เหรอ
แปดเนี่ยชัดมากเลยนะ
ค่ะ เออ
ไหน
ไม่ไปเหรอ
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
เฮ้ยแตกจริง นี่นี่นกำลังกำลังกำลัง
ไหนล่ะ
นี้เออ
เนาะเริ่มห่างแล้ว
หนึ่งแปด แต่ว่าตัวที่
ถ้ามันแตกตรงกลางแปดก็จะเป็นหนึ่งสามเลยว่ะโอ้หลายตัวหลายตัวจัด
มันขยายไม่ได้ แตกแล้ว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 
หลายตัวจัด
เก้าหนึ่งแปดที่
เอออุ้ยแตกจริงเนาะกำลังกำลัง
โอ้อะไรครับเก้าหนึ่งแปดบอก มาแล้วเด้อครับ
เห็นตัวใดใครเห็นตัวใดบอกเนี่ย
แปดหนึ่งมาแน่เนี่ยแต่ข้างบนนี่โอ้โห
ข้างบนไม่ชัด
มันไม่ชัด
แล้วอีกอย่างธูปแตกอีกต่างหากมันก็เลยดูไม่ออกเลย
เก้าหนึ่งแปดบอก
เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปดอ่ะ
แมนไม่เลขตรงกับของหนูเลยอ่ะ
อืม
แปด
อ่ะสรุป หลายคนตีเป็นเก้าหนึ่งแปด
นี่เรียกอาจารย์เมื่อวาน สี่เจ็ดเจ็ด
อ่ะคลิปนี้จบก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ